ตีละครั้งเร็วหน่อยเพราะว่า วันนี้จะมีสอบอารมณ์ กลุ่ม 21 วันปฏิบัติธรรมออนไลน์ซึ่งยังอยู่ในคอร์สอยู่นะ ยังมีคำถามส่งเข้ามาทางกลุ่มไลน์ อยู่หลายข้อนะ ข้อแรกถามว่า จะสามารถฝึกให้เห็นการเกิดดับของ และแยกขันธ์ได้อย่างไร ก็ฝึกไปงี้แหละนะรู้กายรู้ใจไปเรื่อยๆเดี๋ยว ไม่ใช่หน้าที่ของเราที่จะไปแยกขันธ์อะไรที่ไหนเป็นหน้าที่ของปัญญา ที่เขาจะแยกของเขาเองนะไม่ใช่หน้าที่ของใคร นะปัญญารู้ทันสติสัมปชัญญะมีกำลังมากเข้าเดี๋ยวมันก็แยก ได้เอง นะ เห็นความเกิดความดับเองนะ ตอนนี้ก็ฝึกรู้ฝึกดูเนี่ยฝึกสังเกตฝึกอย่าไปยุ่งกับมันแค่นั้นแหละนะเป็นยังไงรู้ว่าเป็นอย่างนั้นถ้าเราฝึกต่อเนื่องอย่างนี้ได้ เบื้องต้นก็จะเห็นความเกิดความดับชัดขึ้นมาเอง นะเห็นความเกิดดับชัดแล้วก็ต่อไปก็จะแยกธาตุแยกขันธ์ของเขาเอง นะ อันนั้นเป็นเรื่องของวิปัสสนากรรมฐานละ นะข้อที่สองก็คือการที่เราต้องทำงานกับมือถือยังต้องติดต่อทำธุรกรรมต่างๆเผลอไปเล่นไลน์เฟซบุ๊กบ้างควรทำอย่างไร ก็รู้ว่าเผลอแค่นั้นเอง ก็ไม่ได้ไปกำหนดกฎเกณฑ์นะจะต้องเคร่งเครียดเคร่งครัดเอาเป็นเอาตายขนาดนั้นนะก็รู้อยู่ว่าเราต้อง ทำงาน เราสั่งงานผ่านไลน์ผ่านอะไรเงี้ยยังไง โลกยุคนี้ยังไงก็ไม่พ้นมือถือหรอกนะ แต่ว่าให้มันรู้แค่นั้นเองอะไรที่ นะคือไม่ได้บอกให้ไปปิดหูปิดตาจนกระทั่งเลิกรับรู้โลกภายนอกนะปฏิบัตินี่นะ ให้รู้โลกแต่ว่าอะไรที่จะเป็นเหตุให้เกิดอกุศลก็อย่าไปร่ำไรกับมันแค่นั้นแหละ โดยเฉพาะข่าว การเมืองข่าวดราม่าอะไรทั้งหลายอย่าไปเสพมากนัก นะ พอให้รู้นะพอแล้วนะ มันรู้ ดูมือถือมันก็รู้สึกตัวได้นะไม่ใช่แปลว่าไม่รู้นะ อ่าน Facebook ก็รู้สึกตัวไหมล่ะ ใจเป็นกุศลหรืออกุศลในขณะนั้นนะหรือมันเพลิดเพลินพอใจยินดีเรื่อยเปื่อยไปอันนี้ก็ต้องไปสังเกตดูใจตัวเอง แค่นั้นเอง ข้อที่3ก็คือการทำกิจกรรมในแต่ละวันควรจะทำทีละอย่างใช่หรือไม่เช่นกินข้าวพร้อมกับ คิดธุระที่จะต้องทำไปด้วยได้หรือไม่ คนปฏิบัติใหม่ความถามเยอะจัง ทำได้ทำไปเถอะแต่ว่าคิดแล้วให้มันจบไม่ใช่ไปคิดล่ำไร วนไปวนมาเหมือนพายเรืออยู่ในอ่างแค่นั้นเอง นะจะกินข้าวไปด้วยรู้ตัวไปด้วยก็ได้หรือมันจะไม่ต้องคิดงานต้องเตรียมงานนะก็เตรียมไปนะก็คิดไปแต่ว่าคิดแล้วก็ให้มันจบแค่นั้นเองไม่ใช่ไปคิดล่ำไรวนเวียนซ้ำซากอยู่ นะซึ่งถ้ามันจะเป็นอย่างนั้นก็ห้ามไม่ได้ด้วยนะก็ให้รู้ทันอยู่ว่ามันวนกลับมาคิดอีกแล้ว โดยเฉพาะถ้าเป็นงานอะไรที่มันจะทำให้เกิดความกังวลใจอย่างเงี้ยนะมันก็อาจจะคิดซ้ำซากอยู่บ่อยๆก็ให้รู้ทันมันแค่นั้นเอง รู้ว่ากำลังคิดนะอย่าพยายามไปจัดการอะไรกับมันนะ คำถามนี้มีบ่อยมากนะเมื่อเช้านี้มีโยมถามหลวงพ่อสว่าง นะ หลวงพ่อสมศักดิ์สารโทที่มาเป็นองค์บรรยายธรรม แต่ฟุ้งซ่านจะต้องแก้ยังไง แต่มีโทสะเกิดขึ้นจะต้องแก้ยังไงเมื่อวานนี้มีหมอหนึ่งนั่งร้องไห้อยู่ ปฏิบัตินั่งร้องไห้อยู่ถามว่าหมอร้องไห้ทำไม มันโกรธแล้วมัน จัดการมันไม่ได้ก็เลย ร้องห่มร้องไห้เอาไม่อยู่ นะ ก็ตามไปถาม หลวงพ่อสว่างจนถึงกุฏิ คำตอบก็เหมือนเดิมนั่นแหละก็คือวิธีการแก้ไขง่ายที่สุดเลยคืออย่าไปแก้อะไรแค่นั้นแหละ ยิ่งแก้ยิ่งยุ่งว่าไอ้ที่เราพยายามไปแก้มันแก้ด้วยอำนาจของตัณหาไม่ใช่แก้เพราะสติปัญญานะ พระเจ้าสอนให้รู้ทันมันฟุ้งซ่านก็รู้ว่าฟุ้งซ่านจิตฟุ้งซ่านก็รู้ว่าจิตฟุ้งซ่านจิตมีโทสะก็รู้ว่าจิตมีโทสะจิตมีราคะก็รู้ว่าจิตมีราคะ พระเจ้าสอนให้รู้อย่างนั้นนะให้รู้ชัดว่ามันเป็นอย่างนั้นอยู่ไม่ใช่ไปแก้ไขอะไรมัน นะห้ามมันได้ที่ไหนถ้าจิตมันจะเป็นอย่างนั้น นะเพราะฉะนั้นถ้ามันจะต้องคิดวนเวียนซ้ำซาก ปฏิบัติใหม่ๆยังไงมันก็คิดสติเรายังไม่มีกำลังมากพอเนี่ยยังไงมันก็ต้องเป็นอย่างนั้นก็ยอมรับมันแค่นั้นเอง มันคิดอีกแล้วมันเผลอคิดอีกแล้วก็แค่นั้นแหละ นะอย่าไป กังวลอะไรมากนักนะค่อยๆไปนะสำหรับ อันนี้นักภาวนาหน้าใหม่ก็จะมีคำถามพวกนี้อยู่เยอะนะ วิธีการกำหนดลมหายใจเพื่อให้ถึงสมาธิได้เร็วขึ้นควรทำอย่างไร ควรทำบ่อยๆ มันไม่มีวิธีการที่จะมีทางลัดที่จะปุ๊บปั๊บสงบขึ้นมาทันที มันไม่มีทางเลย ก็ฝึกรู้สึกตัวบ่อยๆไปตลอดทั้งวัน เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ถึงเวลานั่งสมาธิก็นั่งมันทุกวันมันจะสงบหรือไม่สงบก็ช่างมันหน้าที่ของเราอยู่แค่นั้น นะไม่ใช่หน้าที่ที่จะไปทำให้มันสงบนะฮะหน้าที่ของเราคือสร้างเหตุปัจจัยแห่งความสงบ ทีนี้เหตุปัจจัยแห่งความสงบคืออะไรคือการที่จิตมีความสุข ทำไงถึงจิตจะมีความสุข ก็อย่าไปทำผิดศีลแค่นั้นเอง นะ ศีลห้าเอาให้แน่นๆก่อนนะ เว้นจากการฆ่าสัตว์ลักทรัพย์พูดผิดในกามเว้นจากการ พูดเพ้อเท็จพูดส่อเสียดพูดเพ้อเจ้ออะไรเงี้ยนะเว้นจากการ ดื่มสุราเมรัยอย่างเงี้ยนะ เพราะถ้าเราเว้นอะไรพวกนี้ได้เนี่ยมันก็จะช่วยให้จิตสงบได้ง่ายขึ้น นะถ้าอยากจิตสงบมันง่ายง่ายที่สุดคือหนึ่งคือวางมือถือมั่งในอย่างแรกเลยนะ มือถือที่ส่องมาอยู่ทั้งวันเนี่ยพาให้จิตฟุ้งง่ายมาก สมาธิสั้นมากนะยิ่งถ้า TikTok ในเขี่ยเดี๋ยวก็เขี่ยนะ ไอ้เขี่ยทั้งวันนี่ทำให้จิตฟุ้งซ่านง่ายมากนะจิตขาดสมาธิอย่างรุนแรง นะและอย่างที่สองคือพูดให้น้อยลง ยกเว้นว่าจะต้องทำงานทำการต้องคุยกับลูกค้าคุยไป แต่พอคุยจบแล้วอย่าไปเพ้อเจ้อนั่งนินทาชาวบ้านเขาต่อ นะถ้าเป็นอย่างนั้นจะทำจิตฟุ้งซ่านสงบได้ยาก นะแต่เวลานั่งสมาธินั่งสงบก็นั่งไม่สงบก็นั่งนะทำหน้าที่แค่นั้นขี้เกียจก็ทำขยันก็ทำแค่นั้นแหละ ทีนี้พอเราทำบ่อยๆมันก็จะเกิดความชำนาญขึ้นมาเองเกิดทักษะขึ้นมาเอง นะอันนี้เรื่องปกติอย่างนี้ไม่มีทางลัดนะ ทำไงถึงจะสงบได้เร็วนะ แต่อยากจะลัดให้มากกว่านั้นนะวิธีง่ายมากเลยนั่งกั้นลมหายใจ นะพอมันคิดเริ่มคิดกั้นลมหายใจไว้มึงไม่คิดมึงไม่เลิกคิดกูไม่หายใจอะไรอย่างเงี้ยนะ เดี๋ยวพักเดียวมันสงบเองถ้าไม่สงบก็สลบมีอยู่สองอย่าง <laughs> มีอยู่แค่นั้น นะเคยทำอยู่นะแต่ว่ามันก็ดีเหมือนกันพอกั้นลมหายใจมันหยุดคิดเลยเว้ยมันกลัวตายมันก็หยุดคิดไปเอง นะแต่พอเผลอหน่อยมันคิดอีกแล้วอยู่แค่นั้นแหละ นะ ข้อที่5เมื่อดูจิตจะเห็นว่าจิตไม่ใช่ของเราตอนที่เราอยากนั่งสมาธิอยากให้จิตนิ่งเราไม่สามารถควบคุมได้แต่พอดูลมหายใจไม่เข้าใจว่าเราจะเห็น ไตรลักษณ์ได้อย่างไรเห็นจากลมหายใจเข้าออก ดับไปสักพักก็เกิดใหม่ใช่หรือไม่ ใจเย็นๆนะ ใจเย็นๆเอาแค่รู้ดูลมหายใจไปก่อน นะส่วนจะเห็นความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เวทนาตาอะไรเงี้ยใจเย็นๆปัญญามันเกิดเดี๋ยวมันเห็นเอง นะไม่ใช่ไปนั่งคิดเอานะเอ๊ะหายใจเข้า แล้วมันก็หายใจออกนี่แปลว่ามันไม่เที่ยงเนี่ยนี่ก็เรียกว่าวิปัสสนึกไม่ใช่วิปัสสนา <laughs> นึกเอาว่ามันไม่เที่ยง นะใจเย็นนะมันเห็นเองนะค่อยๆดูไปนะ เดี๋ยวต่อไปจะเห็นจนขี้เกียจจะเห็นนะถ้าเราไม่ทิ้งความเพียรนะ เพราะฉะนั้นหน้าที่ของเราก็มีอยู่แค่นั้นแหละก็คือ ดูจิตเห็นว่าจิตไม่ใช่ของเราเนี่ยไม่ใช่ธรรมดา นะ เห็นว่าจิตไม่ใช่ของเราหรือเห็นว่าพฤติกรรมของจิตไม่ใช่ของเราไปดูให้ดีนะคนปฏิบัติใหม่ๆเนี่ยนะ พฤติกรรมของจิตคืออะไรโลภะโทสะโมหะอโลภะโทสะโมหะพูดง่ายๆคือกุศลอกุศลอะไรก็ตามที่มันเกิดขึ้นที่จิตนะบางทีมันก็แยกออกได้ว่าเอ้ยมันไม่ใช่ของเรานะ นะแต่ว่าไอ้ที่บอกว่าจิตไม่ใช่ของเราได้ยากมากกว่าจะไปเห็นได้เนี่ยนะใจเย็น จิตคือตัวผู้รู้นะส่วนมากเราจะรู้สึกว่ามีเรารู้อยู่ข้างในอยู่ตลอดนะอย่างเช่นเรากำลังเห็นเรากำลังได้ยินเรากำลังได้กลิ่นรู้รสเรากำลังคิดเรากำลังปวดกำลังเมื่อย กำลังร้อนอะไรเงี้ย มันมีเราอยู่ด้วยตลอดแต่ปกติจะเป็นอย่างนั้น กว่าจะเห็นว่าไอ้ที่ตัวรู้เนี่ยมันไม่ใช่เราเนี่ยไม่ใช่ง่ายนะอย่าเพิ่งไปคิดเอาเอง แล้วก็ใจเย็นๆว่าเอ๊ะเมื่อไหร่จะเห็นไตรลักษณ์อะไรเงี้ยนะเดี๋ยวค่อยๆทำไปนะ ขอเมตตาพระอาจารย์ขอทริควิธีการเข้าสมาธิจิตนิ่งสงบโล่งว่างภายใน10นาที จะค่อนข้างดีเมื่อผ่าน15หรือ20นาทีไปแล้วนั่นแหละเดี๋ยวมันก็สั้นลงมาเอง นะถึงบอกให้นั่ง30นาทีไงมันอย่างน้อย เพราะบางทีกว่าจะสงบ20นาทีผ่านไปแล้วถึงเริ่มสงบ เกิดใจเราขึ้นมาทำไงจะสงบภายใน10นาที ต่อไปก็จะบอกขอทริคขอให้สงบภายใน1นาที <laughs> มันไม่มีทริคอะไรไหนทั้งนั้นแหละ นะ ต้องบอกว่าถ้าเราทำความเพียรต่อเนื่องนะคือมีสติสัมปชัญญะต่อเนื่องอยู่ตลอดทั้งวัน หรือก่อนนั่งสมาธินะถ้าอยากจะให้สงบเร็วนะ เดินจงกรมซะก่อนหรือไม่ก็สวดมนต์ซะก่อน สวดมนต์ซะก่อนสักครึ่งชั่วโมงแล้วค่อยนั่งสมาธิเนี่ย จะทำให้จิตสงบได้ง่ายหรือเดินจงกรมซะก่อนสติมันจะมีกำลังมาก แล้วค่อยไปนั่งสมาธิก็สงบได้เร็วขึ้น อยู่ๆทำงานเหนื่อยมาทั้งวันฟุ้งซ่านมาทั้งวันอยู่มานั่งเฉยมันสงบเลยไม่มีทาง นะก็ต้องใจเย็นๆนะ ไม่มีทางลัดให้หรอก นะ และอย่างที่บอกแล้วว่าสงบหรือไม่สงบก็ไม่สำคัญนะนี่ย้ำแล้วย้ำอีกนะ จะสงบหรือไม่สงบก็ไม่สำคัญ สำคัญตรงที่รู้ว่ารู้อยู่ไหมว่ามันไม่สงบเนี่ย มันเบื่อมันหงุดหงิดมันรำคาญมันปวดมันเมื่อยรู้ทันมันอยู่ไหม นะมันไม่มีมนุษย์หน้าไหนนั่งสมาธิแล้วสงบได้ทุกวี่ทุกวันหรอกบางวันก็สงบบางวันก็ไม่สงบแล้วแต่เหตุปัจจัย นะวันนี้มีเรื่องราววุ่นวายทั้งวันเลยมานั่งปุ๊บจะเห็นสงบไม่มีทาง วันนี้ไม่มีอะไรมาวุ่นวายสักเท่าไหร่ สติรู้เท่าทันอารมณ์ทั้งหลายได้ดีตลอดทั้งวันนะพอมานั่งสมาธิสงบได้เร็วอันนี้คือเหตุปัจจัยเห็นไหม เพราะฉะนั้นอย่าไปคาดหวังนะวิธีการง่ายสุดคือเลิกคาดหวังไอ้ความสงบไม่สงบไม่สักทีเวลานั่งสมาธิ นะให้รู้ตามความเป็นจริง นะ การนอนแล้วเฝ้ามองความรู้สึกของตัวเองถือว่านอนสมาธิหรือไม่ ก็ได้ นะแต่ไม่ใช่นอนสมาธิทั้งวันนะ กูเกียจนั่งปวดหลัง เดินจงกรมก็เมื่อยขากูนอนสมาธิเอากันแล้วกัน นะผลที่ตามมาก็เป็นอัมพาต นะสุขภาพร่างกายเสื่อมโทรมได้เร็วแค่นั้นเอง เพราะฉะนั้น แต่ก่อนนอนอย่างเงี้ยนะนอนไม่ค่อยจะหลับเงี้ยใช้วิธีการนอนสมาธิ ดูลมหายใจเข้าออกไปนะ หรือไม่ก็พุทโธพุทโธไปหรือก็ดูท้องพองยุบไปเดี๋ยวก็หลับ นะ โดยเฉพาะคนที่หลับยากนะ มันหรือถ้ามันยากสาหัสจริงๆนะทำยังไงก็ไม่หลับเปิดธรรมะฟังก็ยังดี นะดีกว่าไปนอนฟุ้งซ่านปรุงแต่งอะไรเรื่อยเปื่อยด้วยเปิดเพลงฟังอะไรที่เป็นอกุศลก็อย่าไปทำแค่นั้นแหละ นะเวลาเราฝึกจิตเนี่ยนะ เพราะฉะนั้น พยายามย้ำ เน้นย้ำเรื่องของ ปรับจิตปรับใจให้เป็นกุศลบ่อยๆนะเป็นตัวสัมมาวายามะนะเพียรทำให้กุศลที่ยังไม่เกิดให้มันเกิด กุศลไหนที่ยังไม่เกิดก็ให้มันเกิดขึ้นก็เกิดแล้วก็รักษามันไว้นะอกุศลอะไรที่ยังไม่เกิดก็อย่าให้มันเกิดอันไหนเกิดแล้วก็พยายามละมันแค่นั้นเอง นะ เหมือนกับฝรั่งที่เขาสอนให้ นอนนับแกะกระโดดข้ามรั้ว นะแกะตัวที่หนึ่งกระโดดข้ามรั้วตัวที่สองกระโดดข้ามรั้วแต่ใครนอนไม่หลับเนี่ยก็ใช้วิธีการอย่างเดียวนั่นแหละ หายใจเข้านับหนึ่งหายใจออกนับสองไปเรื่อยๆนะ หรือไม่ก็พุทโธพุทโธไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็หลับไปเองแค่นั้นเอง เนี่ยก็ถือว่าเป็นการนอนสมาธิได้ นะ ทีนี้นอนสมาธิบางทีก็เป็นสมาธิจริงๆนะสำหรับคนที่ นะ เข้าออก มีสมาธิอะไรอยู่คล่องแล้วเนี่ยนะ อย่างเช่นพอนอนไปนอนไปพอรู้แล้วจิตก็ดิ่ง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 แล้วดับไปเลยอย่างเงี้ยนะ ดีฟสลีป ไปเลยรู้สึกตัวอีกทีแจ้งแล้วอย่างเงี้ยนะแบบนี้ก็มีนะบางคนนะ รู้สึกตัวอีกทีได้แจ้งแล้วเบาสบายปลอดโปร่งโล่งเบามันก็จิตมันลงไป หลบ มุมอะไรอยู่สักอย่างหนึ่งไม่ฝันไม่อะไรเลยอย่างเงี้ยนะอันนี้แปลว่ามัน deep sleep จริง แต่ถ้าเป็นอย่างนี้บ่อยๆไม่ดีนะเขาเรียกสมาธิหัวตอ ปัญญาไม่ทำงาน นะ สมาธิประเภทอย่างเงี้ยมีคนที่เขาทำได้เยอะแยะนะ โดยเฉพาะพวกฤาษีชีไพรถ้าเราเคยอ่านประวัตินะที่เขาเข้าอยู่ในป่านั่งสมาธิกัน5 วัน 7 วันพวกนี้ไม่รับรู้โลกเลย จะบอกเข้านิโรธสมาบัติก็ไม่ใช่ <laughs> พวกฤาษีทั้งหลายเนี่ยนะพวก แต่งตัวอะไรแปลกๆนะพวกอยู่ในป่าในดงเนี่ยที่เขานั่งอยู่ในถ้ำจนกระทั่งใยแมงมุมเกาะตามเนื้อตามตัวขนาดนั้น นะพวกนี้อาศัยสมาธิแบบนี้แหละ นะซึ่งเขาเรียกว่าเป็นอสัญญาสัตตะ นะตายไปแล้วไปเกิดเป็นอสัญญาสัตตพรหมพรหมรูปฟักนะพวกนี้ไม่รับรู้โลกภายนอกอะไรทั้งนั้น นะถ้าไว้นอนหลับอะดีเพราะว่ามันจะเป็นการนอนหลับที่มีคุณภาพเป็นอย่างยิ่งเลย แต่ถ้า เวลาปกติถ้ามันดับอย่างนี้อยู่บ่อยๆไม่ดีนะนิสัยเสีย กลายเป็นว่ามันทำให้ ปัญญาไม่เกิดนะมันหลบมันหนีจากอารมณ์หนีจากอารมณ์ของโลกอะ หนีจากอารมณ์จริงๆที่มันจะต้องเกิดขึ้นที่เราจะต้องเจอมันน่ะ จะรู้ได้อย่างไรว่าระหว่างนั่งสมาธิสะดุ้งตื่นจากการหลับหรือสะดุ้งจากการมีสติทำงาน มันจะมีสะดุ้งอยู่ 2-3 ตัวนะเวลาเราฝึกไปส่วนมากคนใหม่ๆเลยหนึ่งสะดุ้งจากการหลับถ้าฝึกใหม่ๆเนี่ยนะฝึกกันมา 4-5 วันเนี่ยนะ พอสะดุ้งขึ้นมาแล้วมันงัวเงียนี่แปลว่ามันเพิ่งหลับตะกี้นี่เอง อันที่สองก็คือ นะสะดุ้งเพราะว่าจิตลงภวังค์จิตลงภวังค์เป็นยังไง จิตเหมือนตกหลุมอากาศนั่งเหมือนนั่งสมาธิอยู่แล้วตกจากที่สูงวุบแล้วก็รู้สึกตัวทันที อันนี้ไม่ง่วงไม่งัวเงีย อันนี้คือจิตลงภวังค์แวบหนึ่ง จิตมันขาดสติไปแวบหนึ่งพูดง่ายๆครับว่าลงภวังค์คือมันลงไปพักอยู่ขณะหนึ่งจิตเองก็พักนะจิตทำงานก็เรียกขึ้นสู่วิถีจิตพอสุดวิถีปุ๊บมันจะลงไปพักอยู่ 2-3 ขณะไอ้ 2-3 ขณะนี้แค่เสี้ยววินาทีแล้วแวบเดียว รู้สึกตัวอีกทีมันจะรู้สึกว่าเอ๊ะตะกี้นี้หายไปไหนแวบหนึ่ง เหมือนไม่มีสติอยู่แวบหนึ่งอย่างเงี้ยนะเหมือนนั่งผงะอยู่อย่างเงี้ยนะ อันนี้อย่างที่สองอย่างที่สามคือ พอจิตจะดิ่งลงไปอย่างเช่นพอรู้ลมหายใจแล้วจิตสบายสบายขึ้นมาดิ่งฟืดลงไป สติกระตุกกลับชึดทันทีเลยพวกนี้คือพวกที่ นะสติมีกำลังมากแล้วไม่ปล่อยให้ลงไปในสมาธิปกติแล้วมันจะดิ่งลงไปแล้วก็จิตก็จะสงบ จะสว่างโปร่งโล่งเบาสบายอยู่ข้างในอย่างเงี้ยนะ ไม่รับรู้อะไรอย่างอื่นแล้วฉันก็จะอยู่กับลมหายใจอย่างเดียวอะไรเงี้ย นะอันนี้พวกที่จิตก็ลงไปในสมาธิเป็นสมถกรรมฐานแต่ถ้า จิตมันพักพอแล้วเนี่ยสมถะกับวิปัสสนาเขาจะเดินคู่กันอยู่ตลอดถ้าจิตมันพักพอแล้วเนี่ยสติมีกำลังมากๆเนี่ยเขาไม่ปล่อยให้ดิ่งแล้วพอจะดิ่งปุ๊บกระตุกกลับเลย นะจะรู้สึกได้เองเหมือนถูกกระชากกลับมาเลยแล้วกลับมารับรู้อารมณ์กระทบรอบตัว นะถ้าอย่างนี้แปลว่าสติมันทำงาน ถ้าสติทำงานเนี่ยบางทีตื่นทั้งคืน พลิกตัวก็รู้สึกนิดนึงก็รู้สึกกระพริบตาก็รู้สึกรู้สึกทั้งวันทั้งคืนบางทีนะเป็นอย่างนี้แต่ว่ายังไม่เหนื่อยไม่เพลียไม่ง่วง นะนี่คืออาการที่สติเขาทำงาน นะข้อที่9ถามว่าคู่แห่งบุรุษ4ในบทสวดหมายถึงอะไรอันนี้อธิบายไปหลายรอบแล้วนะ ก็คือพระอริยบุคคล4คู่8บุคคล นะเริ่มตั้งแต่พระโสดาบันแปลว่าผู้เข้าสู่กระแสแห่งพระนิพพานอันนี้เป็นพระอริยบุคคลเบื้องต้น นะโสดาบันก็มีอยู่2พวกก็คือโสดาปัตติมรรคโสดาปัตติผลที่จริงมรรคกับผลนี่แค่ขณะจิตเดียวแต่ท่านแยกให้เห็นเฉยๆว่ามีบุคคลอยู่2อย่างพวกนะถ้ามรรคกับจิตเกิดขึ้นก็ทำลายกิเลสตามมาคือผลแค่นั้นเองมรรคคือเหตุ นะแล้วก็มีผลตามมาแค่นั้นเอง นะ อันนี้คือพวกที่เริ่มเข้าสู่กระแสพระนิพพานแล้วพระโสดาบันนี่ตายเกิดอีกไม่เกิน7ชาติ นะ ให้ แย่ขนาดไหนก็ไม่ลงนรกแล้วไม่ลงไปสู่อบายเขาเรียกว่าปิดประตูอบายภูมิได้เรียบร้อยแล้ว พระโสดาบันเนี่ยนะ จะเป็นพระหรือฆราวาสก็ตามนะฮะทีนี้พระสกิทาคามียังไม่ได้ละกิเลสเพิ่มนะแค่ขัดเกลาโลภะราคะกับโทสะกามราคะกับโทสะให้เบาบางลงไป นะพระอนาคามี ละราคะโทสะได้แล้วนะเขาเรียกปฏิฆะกับกามราคะเนี่ยละได้แล้ว นะถ้าเป็นอันสุดท้ายคือพระอรหันต์อรหัตตมรรคอรหัตผลเนี่ยนะ อันนี้ละกิเลสได้ทั้งหมดแล้วไม่เหลือแล้วนะอวิชชาตัณหาอุปาทานถูกดับไปหมดแล้วนี่เป็นต้น นะก็แบ่งเป็น4คู่8บุคคลอย่างนี้ ข้อที่10ถามว่าเมื่อนั่งสมาธิรู้ว่าคิดไม่เป็นเรื่องราวและรู้สึกซาบซ่านไปทั่วตัวใจสงบขอคำแนะนำค่ะอันนี้แปลว่าสติมันทันสติทันความฟุ้งของจิตความคิดของจิตพอสติรู้ทันปีติก็เกิดก็แค่นั้นเองจิตก็สงบขึ้นมาแวบหนึ่งแต่สมาธิยังไม่มีกำลังมากมันก็เลยอยู่ไม่นานเดี๋ยวมันก็แวบกลับมาคิดอีกพอรู้ทันอีกปีติก็เกิดฟื้นขึ้นมาซาบซ่านไปทั้งตัว ขนลุกสู้ขึ้นมาอะไรอย่างนี้เป็นต้นจิตก็สบายขึ้นมานะ อันนี้จิตเป็นสมาธิละเป็นสมาธิเล็กๆนะเป็นเขาเรียกอุปจารสมาธินะ ข้อสุดท้ายถามว่า ทำไมเวลาเรารู้สึกรีบเร่งเราจะเอาใจมาทำปัจจุบันได้ยาก นะก็เรายังไม่ชำนาญไงเรื่องมีอยู่แค่นั้นแหละ ต่อไปว่าเราฝึกบ่อยๆต่อให้รีบขนาดไหนใจมันก็เรียบได้ แต่นี้พอรีบเร่งไปหมดเลยทีนี้ปวดท้องปวดไส้ ปวดเสียนเวียนเกล้าสังเกตไหมปวดขี้ปวดเยี่ยวขึ้นมาเลยพอเร่งๆขึ้นมานี่ตื่นเต้นไปหมดบางคนเนี่ย นะวุ่นวายไปหมดเนี่ยเพราะอะไรเพราะสติมันมีกำลังน้อยนะแต่พอเราฝึกบ่อยๆเข้าต่อไปรีบขนาดไหนใจมันก็ปกติ นะขอเพียงเดียวเริ่มฝึกให้มันต่อเนื่องไปแค่นั้นเอง อ่ะเดี๋ยวสวดมนต์ก่อนเวลา10 นาทีนะเดี๋ยวจะไปสอบอารมณ์ต่อวันนี้